สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ โอ้ลืมเอาป้ายโลโก้มา นี่ครับ วันนี้กระดาษเล็กนะครับ เป็นขนาดครึ่งหนึ่งของ A4 นะครับ เราจะเอามาวาดรูป ตัวชื่อ อะไรเดี๋ยวเปิดดูแป๊บนึง โคมะซังนะครับ จาก Yo kai watch อันดับแรกเลย ให้เราวาดเป็นวงรีนะครับ แล้วก็ ตัวมันจะเป็น ประมาณสี่เหลี่ยมนะครับ วาดเป็นสี่เหลี่ยมออกไปก่อน หูของโคมะซังออกไปด้านข้างนิดนึง หัวก็จะโค้งขึ้นนะครับ หัวไม่แบน ยื่นแขนออกไปข้างนึง ทำท่าเหมือนจะชกมวยนะครับ มือข้างนี้ตั้งการ์ดเอาไว้ แล้วก็ เอาตัวสั้นลงนิดนึง ให้มันยกขาขึ้นนะครับ นี่เป็นเท้าหันฝ่าเท้าออกมา ยางลบไปไหนแล้วล่ะ หายางลบไม่เจอ ยังไม่ต้องลบนะครับ แล้วก็ขานะครับ แล้วก็ท้อง ตรงท้องจะมีเป็นขดๆ ให้ห้อยกระเป๋าตังค์ด้วยนะครับ มี ห่อผ้าขนของอยู่ด้านหลังด้วย มันจะขนของไปไหนไม่รู้นะครับ เป็นห่อผ้าเขียวๆ ต่อมาเรามาวาดหน้านะครับ หน้าให้หัน เกือบจะข้างนะครับ เกือบจะหันข้าง คือมันไม่ตรงกลางซะทีเดียว แล้วตาก็จะเป็นวงรีนะครับ ตาเป็นวงรี ประมาณให้ตา อยู่ระดับใกล้ๆกันนะครับ ตาดำ ตาดำ แล้วก็ คิ้ว ตั้งขึ้น กำลังแบบมุ่งมั่นมาก จมูกจะอยู่ประมาณกึ่งกลางของตานะครับ ประมาณเส้นนี้ แล้วก็ปาก วาดมือข้างนี้กำ อยู่นะครับ เสร็จแล้วก็ วาดหู เก็บรายละเอียดหูนะครับ แล้วที่ลืมไม่ได้เลยก็คือ ดวงไฟที่ตั้งขึ้นของโคมะซังนะครับ คือเราก็จะขีดเอาไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำให้เป็นสามเหลี่ยม เป็นเหมือนหยดน้ำครับ แบบนี้ก่อน แล้วเราค่อยมา ทำเป็น เหมือนเปลวไฟนะครับ ด้านนี้ก็ หัน ขดๆไปอีกทางหนึ่ง นี่ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาตัดเส้นกัน ตัดเส้น เฉพาะเส้นรอบนอกนะครับ แล้วก็มีฝ่าเท้าสีฟ้า ฝ่าเท้าเป็นกลมๆนะครับ เอ้ย ลืมไปเราจะตัดเส้นเฉพาะรอบนอก พลาดอีกแล้ว อันนี้ปากกานี้ไปซื้อมาใหม่นะครับ หมึกกำลังเต็ม จิ้มนิดเดียวนี้หมึกไหลทะลุทะลวงมาก ต้องลากเร็วๆนะครับ นี่เราก็ ตัดเส้นเสร็จในระดับหนึ่งแล้ว ต่อมาก็ ใช้ปากกาที่เล็กลงนะครับ ตัดเส้นในส่วนที่อยู่ด้านใน ลูกตาดำไม่มี แววตานะครับ ระบายเข้มไปได้เลยนะครับ ลิ้น ต่อมามือนะครับ มือข้างที่ตั้งการ์ดขึ้นมา ต่อมาก็วาดกระเป๋าตังค์ ลายที่ท้อง นี่นะครับ โคมะซังของเราก็ตัดเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาระบายสีกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ